ไปกันต่อที่เทศกาลผลไม้และของดีของอำเภอแกลงนะครับที่นี่จะมีผลไม้สดๆส่งตรงมาจากสวนแล้วยังมีผลไม้แปรรูปคุณภาพส่งออกมีทุเรียนทอดกระทะยักษ์ซึ่งมีนางยักษ์ทอดทุเรียนให้ชิมกันแบบสดๆเลยนะครับเราไปกันที่ตลาดกลางผลไม้ปั๊มน้ำมันบางจากใต้ปิโตรเลียมตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับท่านว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองไปเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอแกลงประจำปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 41 แล้วเพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงแหล่งผลิตผลไม้ที่สำคัญของอำเภอแกลงและเพิ่มศักยภาพด้านการจำหน่ายผลไม้ของชาวสวนอำเภอแกลงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชาวสวนและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ประสานความร่วมมือกันของชาวอำเภอแกลงทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการภาคเอกชนและภาคประชาชนซึ่งจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับทางด้านของนางสาวการจรัสเอียดทองสายนายอำเภอแกลงบอกว่าสำหรับเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอแกลงนี้จัดต่อเนื่องมายาวนานปีนี้เป็นปีที่ 41 เพราะว่าอำเภอแกลงนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางการเกษตรรวมกว่า 300,000 ไร่ซึ่งเทศกาลผลไม้เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยกระจายพืชผลออกสู่ตลาดเพิ่มศักยภาพการจำหน่ายและสร้างชื่อเสียงให้ผลไม้ของอำเภอแกลงและสินค้าโอท็อปให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ส่วนกิจกรรมภายในงานก็จะมีการแสดงด้วยนะครับหลากหลายด้วยเช่นเดียวกันพร้อมกับการเลือกซื้อผลไม้ทั้งทุเรียนเงาะมังคุดลองกองและผลไม้อีกหลายชนิดพร้อมกับสินค้าโอท็อปของอำเภอแกลงโดยเฉพาะสินค้าแปรรูปจากผลไม้แล้วก็มีการนำอาหารถิ่นมาให้เลือกชิมภายในงานครับโดยงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอแกลงจะจัดขึ้นกันตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนนี้ไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมครับรวม 5 วัน 5 คืนโดยไฮไลท์ของปีนี้ก็คือในภาพนี้ครับเป็นการร่วมทอดทุเรียนในกระทะยักษ์ไม่ได้ยักษ์แต่กระทะนะครับคนทอดก็เป็นนางยักษ์ด้วยซึ่งถือเป็นสีสันนะครับทุเรียนทอดหลังจากที่ทอดแล้วก็นำมาให้ผู้ร่วมงานและนักท่องเที่ยวร่วมกันชิมแบบสดๆซึ่งถือว่าเป็นทุเรียนทอดที่สดใหม่เพิ่งจะทอดเสร็จรสชาติค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวนะครับ